ขออนุโมทนากับความภาคเพียรอดทน ในการฝึกฝนในการปฏิบัติ ของพระคุณเจ้า ซึ่งถือว่าพวกเราทั้งหลายได้มีความตั้งใจ เพราะว่าเรามาเพื่อฝึกตนนะ จะทุกข์จะยากจะลำบากจะเหนื่อยจะหิว เราก็หวังประโยชน์ทางธรรม ยอมสละความสุขความสบายทางวัดหรือว่าการตามใจของตนเอง อันนี้เป็นอะไรที่แบบน่าชื่นชม เพราะเราไม่ได้มาหวังแบบ เอกลาภไม่ได้มาแสวงหาเงินทอง ไม่มีใครจ้างมา เราไม่ได้รับค่าจ้างทางเงินทองวัตถุสิ่งของ ที่มีก็โยมทำบุญนะ แต่เราก็อาศัยเพื่อที่ให้เป็นกำลัง ในการประพฤติในการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นให้เราได้มองเห็นคุณค่าว่า สิ่งที่เราจะได้ สิ่งที่จะให้เกิดคุณเกิดค่าเกิดประโยชน์เราได้กว่าทรัพย์ภายนอก ได้กว่าวัตถุภายนอก เพราะว่าสิ่งที่เราได้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่จะนำเราไปสู่มรรคผลพระนิพพานนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ นั่นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก พระพุทธเจ้ายอมสละทรัพย์ภายนอก ยอมสละความสุขสบาย เพื่อแสวงหาความพ้นทุกข์ เมื่อพระพุทธเจ้าได้ถึงที่สุดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ยิ่งกว่าสิ่งที่เคยมีเคยมีพระราชวัง แต่เมื่อออกจากวังแล้ว ได้รับเครื่องสักการะยิ่งกว่าพระราชวัง มีบริวารในเมืองกบิลพัส จะว่ามากก็มาก แต่พอพระพุทธเจ้าออกจากเมืองกบิลพัส ได้บริวารมากมายไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แล้วก็สืบต่อมา ถ้าพระองค์เป็นกษัตริย์คงอยู่ได้ช่วงอายุหนึ่ง อย่างมากก็ร้อยปี แต่พอพระองค์ได้ตัดสินออกจากวังออกบวช ได้เข้าถึงที่สุดแห่งทุกข์ สองพันห้าร้อย กว่าปีก็ยังมีคนกราบคนไหว้คนสักการะ แล้วก็มีบริวารมากมาย มีอะไรที่เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์อีกมากมาย พระพุทธเจ้าจึงถือว่าเป็นแบบอย่างในการเสียสละในการละ ถึงเราจะไม่ได้มีอย่างท่าน แต่เราก็กำลังตามรอยบาท ตามรอยธรรม ทุกข์เพื่อธรรมธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ อันนี้จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องเอาประโยชน์ให้ได้ ขออนุโมทนากับญาติโยมนะวันนี้ท่านมาให้ แต่สิ่งที่ท่านได้ เป็นอะไรที่มีคุณค่ายิ่งกว่าทรัพย์ภายนอก อาหารที่เรากินเราอาจจะอิ่ม ที่เหลือเราก็อาจจะให้อะไรไป หรือว่าแบ่งปันกันไปเป็นธรรมดา สิ่งของที่เราถวายใช้ไปเก่าไปหมดไป อันนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าอาหารที่ท่านถวายพระ สิ่งของที่ท่านทำบุญ สิ่งเหล่านั้นเหมือนของทิพย์ เหมือนของที่แบบ ไม่หมด ไม่เน่าไม่เสีย ไม่มีใครมาแย่งไม่มีใครมาลัก เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นผุดขึ้นที่ใจของเราเป็นทิพย์ สามารถระลึกนึกถึง แล้วเรายังสามารถที่จะนำสิ่งเหล่านี้ ให้เราได้ต่อยอดบุญคือความดี และสามารถที่จะให้เกิดประโยชน์เกิดคุณค่า ถึงแม้ว่าจะน้อยแต่ก็จะได้มาก ถึงแม้เราทำไม่นานแต่ว่าคุณค่านั้นจะยาวนานแบบข้ามภพข้ามชาติอันนี้เราเอาประโยชน์ให้ได้นะ ก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายได้เชื่อมั่นในบุญคือความดีเชื่อมั่นในธรรม คือหลักในการที่จะนำไปประพฤติไปปฏิบัติละชั่วให้มากๆทำดีให้เยอะๆปล่อยวางให้ได้แล้วชีวิตเราก็จะสามารถที่จะได้ประโยชน์ในการเป็นอยู่ในการเกิดมาในการดำเนินชีวิตจนสามารถนำตนไปสู่ความสุขนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ที่สุดคือพระนิพพานโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ